แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
สมโฆษณาเขาอยู่บ่ ชิมก่อนได้บ่
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน กับบ่าววิทย์โอ้ก่อสมาเอียงเกี่ยวกับครับ
เออแซ่บคือละหวาน
เบิ่งอะไรดี เอาวะ
แซ่บ
มาพี่น้องกินข้าวนำกันกับบ่าววิทย์มานี่ ลาบหมู นี่เราเลิกงาน ไม่ได้นี่ตอนประมาณจะโมงก่อนเลย
ประมาณ
อาจจะประมาณเกือบ2 ทุ่ม พักเอาโอ้ นัด
สวนหนึ่ง
สวนหนึ่ง น้ำพริกก็มีพี่น้องน้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกอย่างก็เลยหมูสับบ่
ตะแดงหมูสับ
ปลาแดงหมูสับ
แม่น
จบ
ตะแดงหมูค่ะ
เขาติ๊บหนึ่ง หมูโลหนึ่ง ผักอีกประมาณ3 โล <laughs> สำนักพี่น้องเลยผม
เบิ่งดูสิเบิดบ่
มา กินกินมาเนี่ย เพิ่งเลย มาเลยพี่น้อง กินข้าวนำกัน ถ้าเป็นยังไม่ยังไปถึงอยู่
ลงขยะ โอ้ยกินยังกับมะกะเทียนอ่อนซื้อเป็นแบบนี้
หวานมัน นัว
ติดใจแจ่วอ่ะ
เลยรู้อย่าง เดี๋ยวเลย มาเห็นไง ใครอยากติดตามเพจก็ไปติดตามได้เนาะพี่น้องเนาะ ชื่อเพจ บ่าววิทย์ Channel หน้าโปรไฟล์จะเป็น เสื้อ นักกีฬา พายของ รูปภาพโปรไฟล์ พายของบ่าววิทย์ Channel ฝากพี่น้องไปติดตามเนาะ แซ่บ หมากกระถิน หมากกระถิน ปลาเฮาซื้อเลย ในตลาดกระถิน เครื่องผักบ่
โอ้ย อายบ่กล้าเยอะ
มาเลยพี่น้อง กินข้าวนำกัน 20 กว่าคน ขอโทษหน่อย
ลงก็บ่ลงเนาะ
ตอนหมากกระถินก็มาเถอะ
ค่ายก็ข้างหลัง
ชิมแจ่ว
อันนี้เนาะ ลบตัวหนึ่งค่ะยังตัวหนึ่งอยู่นะ
กินไว้อะไรแขก ยำจะบริยุทธ์
ฝากถึงฝากนอนเลย แข่งกับเวลา
แข่งกับเวลาพี่น้องเลย
แล้วนอนเด็กกับนอนตื่นสวยไปเลยตื่นสวยไปเห็นเวียกบ่ทัน มันเป็นผลเสีย
สบายดีเด้อข่าวมาใหม่ ผู้กินปลาดุก
กินหลายค่ะ
บดบ่ไป
มา
กินคนเดียววะ
อืม
แต่ว่าเข้ามากินนะ
ไม่อยู่
ไม่ไปอยู่
ให้ขอขึ้นไปเอาอย่างก่อนให้ขอขึ้นไปเอาน้ำพริกปลาทูเว้ยว่า น้ำพริกกะปิลงมากินเขาไม่รู้สึก
ลุงป้าแฟมิลี่มาได้กินข้าวนำกัน ลาบหมู กินข้าวกับลาบหมูจำกับกระถิน ตอกแตงของตัว ผักกะหล่ำ ฮะแซ่บแซ่บ สบายดีเด้อ แม่บ่เห็นไก่บ่
ได้ยังกินนอกค่ะ ลูกปาก
ลาบหมู ลาบหมูเฮ็ดเองซื้อหมูมาจากตลาดเฮ็ดเอง ปลาหมู
ถ้าเห็ดขายส่วนร้านมันจะเป็นแต่มันเนาะ มัน
นัวอาหารพี่น้องเอ้ย ผักแกมอะไรอย่าง สบายดีผู้เขามาใหม่นำเลยพี่น้อง กินข้าวนำกัน
อย่าตกใจตอนหลับเด้อ มักแบบนี้
ตอนหลังตอนยำไง แข่งกับเวลา ตอนหน่อยตอนไหนเพื่อนได้กินเนาะ ฝากกดไลค์พอวิทย์เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง เขาคือเบิด เขาติดหนึ่งเบิดพี่น้องเลย
เฮ็ดกินบ่ค่อยแซ่บปานใด
ขาบละติบสองคน <laughs> มะกะทินอ่อน
ตายแบบไทย เสียดาย มันแพง เป็นหรอวะ เนี่ยเขาบ่เสือปะ
อย่าบ่เชื่อว่าเขาเบิดติ๊บหนึ่ง นี่เอาไปกิน ข้าวละติ๊บ <laughs> ข้าวละติ๊บพี่น้องเอ้ย เบิดติ๊บหนึ่ง จะแสบบ่แสบ
ถ้าจะถามเลย
เบิดติ๊บหนึ่งบ่มีอะไร
กินหรือยัง
สิไปแข่งกับเขาเนี่ย กินหลาย พอเป็นอาหารอีสานอาหารลาว
ว่าอะไร
ก้อยเนื้อบ่ซอยจุบ่ โซกเล็กบ่ ก้อยปลาบ่ต้มปลาบ่ เอาแบบไปกินแบบว่า เพื่อเขากิน เป็นอาหารไทย
พิซซ่า
ไอ้พิซซ่าบ่สปาเกตตี้บ่หยังวะ ยำบ่ ข้าวผัดข้าวหยังกินบ่ได้พี่น้องแบบนั้น กินได้อยู่แต่บ่หลาย เอาเป็นก้อยเป็นลาบเป็นต้ม เป็นซกเล็กหัวหน่อยก็ต้มบ่ซอยจุบ่จ้ะกินหลาย สิไปแข่งกับเขานี่ แอบแบบว่า
ไปบ่ กินนี่หรอกดิ
แอบแบบไปกินกับเขา กินแข่งกับเขา
เอาบ่บ่วง
อืม บ่
เอาบ่
พากูยัดกระซ้ำหนึ่ง ในส่วนหนึ่ง มีกระซ้ำหนึ่ง เบิด
กินอย่างเขากินสั่งเอาเรือหรอ
กินสร้างกับเรือกินเสือกับอิ่ม
เอาได้
ปิดเลยดิ